เยาวชนทุกคนมิได้ต้องการทำตัวเองให้ตกต่ำ หรือเป็นปัญหาแก่สังคมประการใด แท้จริงต้องการจะเป็นคนดี มีความสำเร็จ มีฐานะ มีเกียรติ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่การที่จะบรรลุถึงจุดประสงค์นั้น จำเป็นต้องอาศัยผู้แนะนำ ควบคุมให้ดำเนินไป โดยถูกต้อง ในฐานะหน้าที่ที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้บริหารการศึกษา ท่านจะช่วยเขาได้มากที่สุด เพราะมีส่วนควบคุมดูแลใกล้ชิดอยู่ทุกๆด้าน รองลงมาจากบิดามารดา ความตอนหนึ่งในพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ในวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2515 โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม ตระหนักถึงหน้าที่ในการอบรมดูแลเยาวชนของชาติ จึงขออัญเชิญพระบรมราโชวาทที่เนื้อหาเกี่ยวกับหน้าที่ของครูที่มีต่อเยาวชนของชาติ เพื่อเป็นแนวทางดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาทำความเข้าใจจากเอกสารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำโครงการแผนปฏิบัติงานและปฏิทินการปฏิบัติงาน 2. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 2.1 คณะกรรมการอำนวยการ ทีมนำ ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการกลุ่มบุคคล การเงิน และสินทรัพย์ รองผู้อำนวยการกลุ่มจัดการศึกษา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน หัวหน้าระดับ ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 และม.6 หัวหน้างานแผนงาน หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนชุมชน และหัวหน้างานแนะแนว เป็นกรรมการและเลขานุการ มีหน้าที่ 1. ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนและผดุงรักษาระบบการดูแลและช่วยเหลือนักเรียน 2. สร้างขวัญกำลังใจและพัฒนาบุคลากร 3. เป็นผู้นำในการผนึกผสานบูรณาการภารกิจโดยรวมของสถานศึกษา 4. ประสานสัมพันธ์และสร้างความเข้มแข็งให้ทีมประสานทีมทำและเครือข่ายการดำเนินงานจากทุกภาคส่วน 5. นิเทศ กำกับติดตามและประเมินผล 2.2 คณะกรรมการประสานงาน ทีมประสานงาน ประกอบด้วย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนเป็นประธาน หัวหน้าระดับทุกระดับ หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หัวหน้างานอนามัย ครูพยาบาล และหัวหน้างานแนะแนว เป็นกรรมการและเลขานุการ มีหน้าที่ 1. ปฏิบัติงานในฐานะบุคลากรหลักในการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. ประสานงานระหว่างคณะกรรมการอำนวยการ ทีมนำ และคณะกรรมการดำเนินงาน ทีมทำ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. จัดทำเครื่องมือสื่ออุปกรณ์ที่จำเป็นในการพัฒนาดำเนินงาน และรับผิดชอบในการชี้แจง สร้างความรู้ ความเข้าใจ แก่ผู้ปฏิบัติงาน 4. จัดการประชุมคณะกรรมการทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เพื่อแสวงหาแนวทางในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5. สรุปรายงานผลการดำเนินงานและดำเนินการอื่นใด เพื่อให้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ 2.3 คณะกรรมการดำเนินการ ทีมทำ ประกอบด้วย หัวหน้าระดับชั้น เป็นประธานกรรมการ รองหัวหน้าระดับ ครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว เป็นกรรมการและเลขานุการ 1. ประสานงานกับผู้เกี่ยวข้องและดำเนินการประชุมชี้แจง 2. บันทึกหลักฐานการปฏิบัติงาน ประเมินผล และจัดทำรายงานตามระดับชั้น 3. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับความต้องการของครูที่ปรึกษาและนักเรียน เพื่อประโยชน์ต่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 4. ประชุมคณะกรรมการอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ 5. ดำเนินการดูแลให้ความช่วยเหลือนักเรียน ตามขั้นตอนและกระบวนการของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูที่ปรึกษาดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามแนวทาง ดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยความแตกต่างของนักเรียนแต่ละคนที่มีพื้นฐานความเป็นมาของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน หล่อหลอมให้เกิดพฤติกรรมหลากหลายรูปแบบ ทั้งด้านบวกและด้านลบ ดังนั้นการรู้ข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับตัวนักเรียน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ครูประจำชั้นมีความเข้าใจนักเรียนมากขึ้น โดยให้มีการบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล บันทึกแบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ เยี่ยมบ้าน ประเมินความฉลาดทางอารมณ์ EQ สัมภาษณ์นักเรียน สังเกตพฤติกรรมนักเรียน บันทึกระเบียนสะสม ดูแลสุขภาพ วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก 2. การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนสัตหีบวิทยาคม ได้จัดกลุ่มจากผลการคัดกรองตามขอบข่าย และเกณฑ์การคัดกรองที่โรงเรียนกำหนดดังนี้ 1. กลุ่มพิเศษ คือ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ มีความเป็นอัจฉริยะ แสดงออกซึ่งความสามารถอันโดดเด่น ด้านใดด้านหนึ่ง หรือหลายด้านอย่างเป็นที่ประจักษ์ เมื่อเทียบกับผู้ที่มีอายุในระดับเดียวกัน ภายใต้สภาพแวดล้อมเดียวกัน ซึ่งโรงเรียนต้องส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพความสามารถพิเศษนั้นจนถึงขั้นสูงสุด 2. กลุ่มปกติ คือ นักเรียนที่ได้รับการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ตามเกณฑ์การคัดกรองของโรงเรียนแล้ว อยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มปกติ ซึ่งควรได้รับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน และการส่งเสริมพัฒนา 3. กลุ่มเสี่ยง คือ นักเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มเสี่ยงตามเกณฑ์การคัดกรองของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนต้องให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาตามแต่ละกรณี 4. กลุ่มมีปัญหา คือ นักเรียนที่จัดอยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มมีปัญหาตามเกณฑ์การคัดกรองของโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนต้องช่วยเหลือและแก้ปัญหาโดยเร่งด่วน 3. การส่งเสริมพัฒนานักเรียน การส่งเสริมนักเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนกลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา ให้มีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเอง ในด้านต่างๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันมิให้นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มพิเศษและกลุ่มปกติ กลายเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหา และเป็นการช่วยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหากลับกลายมาเป็นนักเรียนกลุ่มปกติ และมีคุณภาพตามมาตรฐานที่โรงเรียนหรือชุมชนคาดหวัง โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. จัดกิจกรรมโฮมรูม 2. จัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน Classroom Meeting 3. ติวข้อสอบ LAS 4. ติวข้อสอบ O-NET ม.3 และม.6 5. ส่งเสริมด้านการประหยัด 6. ส่งเสริมด้านการกีฬาทั้งกีฬาภายในและภายนอกโรงเรียน 7. ส่งเสริมด้านการดนตรี เช่น ดนตรีไทย การดุริยางค์ 8. กิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ 9. การจัดทำสมุดความดี 10. แข่งขันทักษะวิชาการ เช่น ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย 4. การป้องกันและช่วยเหลือนักเรียน ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูประจำชั้นควรให้ความเอาใจใส่กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่สำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหานั้นจำเป็นอย่างมากที่ต้องให้ความดูแลใส่ใจอย่างใกล้ชิด และหาวิธีการช่วยเหลือทั้งการป้องกันและการแก้ไขปัญหา โดยไม่ปล่อยปละละเลยจนกลายเป็นปัญหาของสังคม การสร้างภูมิคุ้มกัน การป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน จึงเป็นภาระงานที่ยิ่งใหญ่ และมีคุณค่าอย่างมาก ในการพัฒนาให้นักเรียนเติบโต เป็นบุคคลที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป โดยได้จัดกิจกรรมดังนี้ 1. โครงการขับขี่ปลอดภัย 2. การเผยแพร่ความรู้สุขอนามัยวัยรุ่น 3. กิจกรรมคิดเป็นวิเคราะห์เป็น 4. โครงการคุ้มครองผู้บริโภค 5. กิจกรรมเพื่อนเตือนเพื่อน 6. กิจกรรมค่ายคุณธรรม 7. กิจกรรมค่ายอาสา 8. กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม 9. กิจกรรม To be number one 10. กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด 5. การส่งต่อ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน โดยครูประจำชั้น อาจมีบางกรณีที่ปัญหามีความยากต่อการช่วยเหลือ หรือช่วยเหลือแล้วนักเรียนมีพฤติกรรมไม่ดีขึ้น ก็ควรดำเนินการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้านต่อไป เพื่อให้ปัญหาของนักเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกทางและรวดเร็วขึ้น หากปล่อยให้เป็นบทบาทหน้าที่ของครูประจำชั้นหรือครูคนใดคนหนึ่งเพียงลำพัง ความยุ่งยากของปัญหาอาจมีมากขึ้น หรือลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่โตจนยากต่อการแก้ไข ซึ่งครูประจำชั้นสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่กระบวนการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล หรือการคัดกรองนักเรียนก็ได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะปัญหาของนักเรียนในแต่กรณี การส่งต่อแบ่งเป็น2แบบคือ 1. การส่งต่อภายใน ครูประจำชั้นส่งต่อไปยังครูที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือนักเรียน เช่น ส่งต่อครูแนะแนว ครูพยาบาล ครูประจำวิชา และฝ่ายกิจการนักเรียน 2. การส่งต่อภายนอก ครูแนะแนวหรือฝ่ายกิจการนักเรียน เป็นผู้ดำเนินการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญภายนอก ในกรณีปัญหาที่มีความยากเกินกว่าศักยภาพของโรงเรียนจะดูแลช่วยเหลือได้ ผลจากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดำเนินการอย่างมีระบบ ได้สานสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง ครู และนักเรียน โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองด้วย การมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับนักเรียน แก้ไขปัญหาด้านการเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเรียนดี และพฤติกรรมที่ดีขึ้น